อยากหายปวดต้องรู้สิ่งนี้ คลิปนี้โค้ชจอยจะมาพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะหายปวดได้ เพราะว่าช่วงนี้โค้ชจอยเห็นในกลุ่มค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ที่มาโพสต์ถามว่า เอ้ย ปวดหมอนรองกระดูกเสื่อมนะ ไม่ว่าจะคอหรือหลังนะ มียาอะไรกินบ้าง ก็โพสต์ถามมียาอะไรกินแล้วมันหายปวดบ้าง หรือมีวิธีไหนที่ให้หายปวดโดยไม่ต้องผ่าตัดบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เลยอยากจะบอกคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะ บอกแบบดังๆเลยอะ บอกแบบตะโกนเลย เพราะตอนนี้อยู่ใน อยู่บนเขานะคะ มาเดินออกกำลังกายอยู่บนเขา พูดดังได้ <laughs> พูดดังได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าไปอยู่ข้างล่างๆหน่อยคนเยอะๆพูดดังเขาจะแบบ ตกใจเอานะ ตกใจเอา ทีนี้วิธีที่ทำให้หายปวดเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกวิธีไหนในการที่จะเอามาใช้กับตัวเองเพื่อให้หายปวด ซึ่ง คุณก็ต้องศึกษาหาข้อมูล ความรู้สมัยนี้ ข้อมูลสมัยนี้ ฟรีอยู่ในออนไลน์ อยู่ในอินเทอร์เน็ต อยู่ในช่องทางสื่อสื่อโซเชียลอะไรมากมายต่างๆนะ คุณไปหาความรู้ได้ในนั้นนะคะ มีความรู้เยอะแยะ ถ้าไม่รู้จะไปหาความรู้ที่ไหน มาดูช่องของโค้ชจอยพนิยา ซึ่งโค้ชเนี่ยทำสื่อไว้เนี่ยทั้งหมด สี่ ช่องทางเลย ก็จะมี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube ซึ่งทั้ง สี่ ช่องทางนี้ก็แชร์ความรู้ ถ้าเป็น TikTok IG ก็จะเป็นความรู้คลิปสั้นๆหน่อยเนื่องจากว่าโพสต์คลิปยาวไม่ได้ แต่ถ้าเป็น Facebook หรือเป็น YouTube เนี่ยก็จะเป็นคลิปยาวหน่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียด ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลที่ไหน คุณไปดูเลยใน Facebook โค้ชจอยพนิยาหรือ YouTube นะคะ ช่อง YouTube โค้ชจอยพนิยา ซึ่งจะแชร์ความรู้ในนั้น แล้วก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นโรคนี้ด้วยกันนะ อยู่ในนั้นนะ สามารถคอมเมนต์มาถามได้ ถ้าเกิดว่าในคลิปไหนแชร์แล้วแบบไม่เข้าใจสงสัย คอมเมนต์มาถามได้เลย โค้ชยินดีตอบนะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่า Facebook หรือ YouTube แต่ถ้าโค้ชยังไม่ตอบให้คอมเมนต์ซ้ำๆย้ำๆมาอีก เพราะบางทีแบบคอมเมนต์มันเยอะมากนะ แล้วโค้ชแบบอ่านไม่หมด หรือโค้ชอ่านไปแล้ว คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวสักพักจะมาตอบเอาลืมอะไรอย่างเงี้ย โพสต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามานะ คอมเมนต์มาถามได้ไม่ต้องเกรงใจ การถามโค้ชเนี่ยไม่เสียตังค์นะ ถามโค้ชไม่เสียตังค์ ถามได้เลย โค้ชยินดีตอบ ถ้าข้อมูลไหนโค้ชมีความรู้ โค้ชก็จะตอบให้ แต่ถ้าข้อมูลไหนโค้ชไม่มีความรู้ แล้วสามารถที่จะไปหาความรู้มาให้ได้ โค้ชก็ยินดีที่จะไปหาความรู้แล้วเอามาตอบให้ สามารถถามคำถามมาได้เลย เม้นถามมาได้เลย ทุกช่องทางเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าโค้ชยังไม่ตอบนะ ก็ให้ถามคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์ถามเข้ามาซ้ำๆซ้ำๆนะคะ แล้วโค้ชก็จะเห็นเห็นคอมเมนต์นั้นแล้วก็จะไปตอบให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากให้คนอื่นรู้ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นอะไรนู่นนี่นั่น ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะ ถามโค้ชไม่เสียตังค์นะ ถามโค้ชฟรี โค้ชจะตอบให้แบบฟรีๆเลยนะ คืออยาก อยากให้ทุกคนหายปวดจากโรคนี้จริงๆ เพราะว่า โค้ชเข้าใจทุกคน เพราะโค้ชเป็นโรคนี้นะทุกคน ย้ำอีกที เพราะโค้ชเป็นโรคนี้ แล้วตอนนี้อาการปวด ดีขึ้น จะพูดว่าหายไปเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะโรคนี้มันเป็นโรคเสื่อม เสื่อมแล้วเสื่อมเลย โรคนี้จะติด ถ้าเราเป็นแล้วนะ มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตจนเราตายอ่ะ ก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เราจะอยู่กับเขาแบบไหน เราจะอยู่กับโรคนี้อย่างมีความสุขหรือทรมาน เราเลือกเอา คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนเลือกได้ว่าจะอยู่แบบมีความสุข หรือจะอยู่แบบมีความทุกข์ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไปหาความรู้นะคะ ไปหาความรู้ก่อนนะ พอเราไปหาความรู้แล้ว เราก็จะมีความรู้มากขึ้นนะ แล้วเราก็จะรู้วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ปวดนั่นเองนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะ คนที่ดูอยู่ในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow แล้วก็ตั้ง Default ไว้ด้วย ส่วนคนที่อยู่ดูอยู่ในช่องทางของ YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีมีประโยชน์แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ